สวัสดีครับคุณหมอกลับมาอีกแล้วนะครับมีคำถามอีกแล้วนะครับการดื่มนมเคลือบกระเพาะเนี่ยช่วยลดอาการปวดท้องได้จริงป่ะหมอ
ต้องตอบว่าไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ
เอ้าดื่มทำไมนะครับทีเนี้ยแล้วที่เขาพูดต่อๆกันมามันมาจากไหนอะครับ
เราต้องทราบว่านมเนี่ยมีความเป็นมันหรือไขมันสูงมาก เวลาเราดื่มนมเข้าไป กระเพาะจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถในการย่อยนม ซึ่งมีไขมันสูงอันนั้น ดังนั้นเลยทำให้อาการของโรคกระเพาะเราแย่ลงได้ อีกประเด็นที่สำคัญก็คือการย่อยนมเนี่ยอาศัยเอนไซม์แลคโตสซึ่งคนไทยบางครั้งเราไม่ค่อยได้ดื่มนม เอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยนมของเราเนี่ยมันลดน้อยลงดังนั้นพอเราต้องมาดื่มนมอีกครั้งหนึ่งจะไม่สามารถย่อยนมตัวนั้นได้ ก็จะเกิดอาการทางโรคกระเพาะท้องอืดแน่นท้อง หรือบางครั้งจะท้องเสียได้
แปลว่าไม่ได้ช่วยเรื่องปวดท้องเลยใช่ไหมครับ
เป็นบุคคลไปค่ะ ในบางคนดื่มนมแล้วเขาไม่มีปัญหาเรื่องการย่อย ก็อาจจะทำให้โรคกระเพาะของเขาดีขึ้นได้ แต่ในบางรายก็อาจจะเป็นผลเสีย ซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน
นั่นแปลว่าถ้าเราปวดท้องเนี่ยควรเลี่ยงการดื่มนมด้วยซ้ำเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรากินอะไรเคลือบกระเพาะได้บ้างล่ะครับหมอ
จริงๆกินทุกอย่างเนี่ยเคลือบกระเพาะได้หมด เพราะในภาวะที่เราไม่ได้ดื่มหรือรับประทานอาหารอะไรเนี่ยนะคะ กระเพาะเราจะเป็นกรด เมื่อเราดื่มหรือเรารับประทานอาหารอะไรเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เรากินเข้าไปมันก็จะไปทำให้ภาวะความเป็นกรดลดลง ดังนั้นอาการของโรคกระเพาะก็จะดีขึ้นถูกไหมคะ
อืม
เพียงแต่ว่าอาหารบางชนิด เช่นอาหารที่มีรสจัดเกินไป ไม่ว่าจะเป็นขาที่เป็นเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด พวกนี้ค่ะ เวลามันกินเข้าไป แทนที่มันจะทำให้อาการเราดีขึ้น ในคนไข้บางรายที่มีความไวต่ออาหารประเภทนั้นๆเนี่ย จะทำให้กินแล้วเกิดปัญหาค่ะ
อืมมันมีอีกความเชื่อหนึ่งครับหมอว่านมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์เนี่ยลดอาการท้องเสียจริงป่ะหมอ
จริงก็ได้ค่ะ นมเปรี้ยวเนี่ยเขามีจุลินทรีย์ เราพบว่าจุลินทรีย์ที่จัดอยู่ในกลุ่มโปรไบโอติก ก็คือเป็นจุลินทรีย์ชนิดดี อาจจะทำให้สุขภาพของลำไส้เราดีขึ้น ทีนี้เวลาเราท้องเสีย เราเชื่อว่าแบคทีเรีย ไวรัส หรือเชื้อโรคอันนั้นน่ะไปทำให้สุขภาพของลำไส้เราเสียไป ดังนั้นเรากินอะไรที่มีจุลินทรีย์ตัวดี หรือโปรไบโอติกเข้าไปทดแทน ก็เชื่อว่าจะช่วยทำให้อาการท้องเสียเราดีขึ้นได้ ข้อเสียก็คือเราไม่รู้ว่าจุลินทรีย์ตัวไหนที่มันดีที่สุด หรือเหมาะกับเราที่สุด ในท้องตลาดเนี่ยเวลาเราไปเปิดตู้เนาะมันมีประมาณร้อยยี่ห้อ ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจุลินทรีย์เนี่ยดี แต่ใช้ในปริมาณเท่าไหร่ ยี่ห้อไหนบอกไม่ได้เลยค่ะ
เอ้า
สิ่งที่เราแนะนำได้ก็คือว่าทดลองค่ะ ถ้าเราท้องเสียหรือเราจำเป็นจะต้องใช้ก็ลองไป เอ๊ะ อันไหนที่ดีกับเรา ถ้าดีกินต่อได้ ถ้าไม่ดีเขาบอกว่าเปลี่ยนยี่ห้อได้ค่ะ เราอาจจะเหมาะกับยี่ห้ออื่นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังไว้ก็คือว่า ถ้ามันไม่เหมาะเราก็อย่าไปดื้อรั้นที่จะใช้ต่อนะคะ แล้วในนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์ตัวดีที่เราว่าเนี่ย มันก็มีน้ำตาลด้วยนะคะ ต้องระวังอีกนิดนึงเช่นเดียวกันค่ะ
โห วันนี้นอกจากรู้ว่านมมีประโยชน์แล้วคำตอบจากหมอก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อยากรู้เรื่องสุขภาพถามหมอดีกว่า จริงป่ะครับ
ถูกต้องค่ะ อ่ะ เราหาเองได้นะคะ แต่บางครั้งเราต้องเลือกด้วยว่าแหล่งที่เราหา แหล่งที่เราสืบค้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับหมอ
ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
เจอกันนะครับ